จะสะอาดกลับไปเหมือนเหมือนเหมือนได้รถใหม่
เรียบร้อยดี
ดีมาก
มาจากละแมค่ะประทับใจแววมาก
มาจากกรุงเทพครับที่ทำงานก็ work นะก็ดี เดี๋ยวจะแนะนำลูกค้า
บริการดีค่ะ
สุดยอดครับสุดยอด
สุดยอดนะ
นำเลยครับร้านนี้
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
กระบี่ค่ะเหนือคลองรู้สึกว่าเห็นแต่ร้านก็จริงใจดีถูกใจจริง แล้วพอมาถึงนะเห็นงานเดี๋ยวน้องเขาทำนะคือรู้สึกว่างานอ่ะ มันเนียนมากเลยอ่ะ คุ้มกับแต่ที่พี่ตื่นมาว่าลุงลุงอ่ะเผื่อเดี๋ยวใจมาถึงเร็วอ่ะ งานละเอียดอ่ะพี่ชอบมากเลยนะ รู้สึกมันคุ้มมากๆเลยพี่มากถ้าโอกาสต่อไปเลยวันที่ขั้นหนึ่งพี่ก็จะเอามาทำที่นี่แหละ
โอเคครับ
โอเคมากค่ะ มีคำแนะนำอะไรติชมน้องได้เลยนะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ครับช่วยครับช่วย
สวยนะ
ช่วยมากครับ
ก็ความสวยงามโอเค พอใจมากครับ
อ่า
ดีมากเลยครับ ชอบ
ติชมนะหน้างานงานเป็นยังไงบ้างคะ งานเงียบ แล้วก็มีอะไรแนะนำน้องบ้างไหม ไม่มีนะโอเคที่พักเป็นยังไงบ้างคะ ที่พักที่ร้านเป็นยังไงบ้าง โอเค ขอบคุณมาก เดี๋ยวเป็นบ้านกันน่ะได้เลยค่ะ ยินดีมาก ขอบคุณมากนะคะ
เรียบร้อยที่
ใช้ได้ครับ ว่าดีมากนะครับ เยี่ยมเลยครับ
เยี่ยมเลย
มาจากกระบี่ครับทำดีครับอ่านละเอียดบริการดีครับดูแล take care ทุกอย่าง
จากหลังสวนค่ะโอ้เหมือนได้รถใหม่เลยค่ะการดีค่ะบริการแล้วก็น่ารักค่ะ
ถุงใหญ่ครับ ดีมากเลยครับ ดีมาก
ก็ดูดีมาก เดี๋ยวจะเอาอีกครั้งมาทำอีกครับ
บริการดีครับ เงียบครับ
อันนี้เป็นคันที่สองละ
โอเค
ที่เหลือสามสี่คันก็จะมาพ่นที่นี่เรื่อยๆ ราคาไม่แพงนะครับที่นี่
เดี๋ยวพี่ไปโปรโมทให้ด้วย ไปโปรโมทร้านให้ด้วยไปมาจากเกาะพะงันครับ
จากเชียงรายครับโอเค ดีมาก
มาจากภาชนะก็ งานออกมาดีมาก ดูแววสวยดี
กระบี่ครับผู้นากระบี่พอใจครับพอใจมากเหมือนกับที่รีวิวไปเลยทั้งพนักงานทั้งทีมช่างก็โอเคเลย
ดี ก็ได้ครับ ด้วย
บรรณาท่านครับภูมิใจครับประทับใจ
ทำที่นี่กี่คันแล้วคะพี่
เกือบสิบคันแล้วครับเอามาทำและแนะนำพวกครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ดีครับตามเพื่อนมาเพื่อนก็โอเคโอเคโอเคแล้วก็เราก็ให้เพื่อนจัดมาไปเนี่ย บอกกันต่อต่อกันไปว่าโอเค
ได้เลยค่ะ
มาจากกระบี่นะเบื่อมาตรงนี้
ยินดีมากมากค่ะ
แต่ดีก็มีแต่ว่ามาตรงนี้
ได้ค่ะขอบคุณมากมากนะคะโอกาสหน้าเชิญไม่แล้วนะได้ค่ะ
เดี๋ยวคอย ปักพวก มา
ได้ขอบคุณมากค่ะ
ดีครับ
จากพังงาครับผมพ่นกันสนิท
ค่ะ
สวัสดีครับดีบริการดีมาก
มาจากเกาะพะงันครับพ่นแบบดำโอเคมากเลยครับรวดเร็วแล้วก็ภาพเยอะ
โอเคครับดีครับ
มาจากกระบี่ครับโอเคครับ
มาจากภูเก็ตครับผมแต่ว่าอยู่นครครับเนี้ยครับผมดีมากครับผมชอบครับบริการก็ดีครับผมก็เชิญเข้ามาใช้บริการได้นะครับผมของน้องก็ทำเนียบเลยครับผม ดีครับผมงานสุดยอด
โอเคขอบคุณมากค่ะพี่มา
ผมมาจากภูเก็ตครับก็ด้านบริการก็โอเคนะครับผมดูแล้วก็พอใจได้อยู่
ที่มาจากชุมชนนะครับ
โอเค
ที่พ่นกันสนิมนะครับน้องถูกใจมากเลยครับติดด้วยวันนี้ครับที่พอใจในพนักงานบริการดีมากสุดยอดเลยครับเรียบร้อยครับสบายมากเลยครับที่พักที่ ที่พักผ่อนสบายเลย
โอ้พังงานพังงาน
โอเคค่ะได้เลยอ๋อพนักงานน่ารักทุกคนเลยค่ะ
อย่างนี้หมดครับผมครับเคยเคยดีครับผม
มาจากเคียนซาครับโอเคอยู่ครับช่างก็ทำดีอยู่
ด้วยดีด้วยมีจ้างเคยมีเปิดมาทำทีไง
พี่ก็มาจากหลังสวนนะคะชุมพรประทับใจในสิ่งที่ทางร้านเขาทำให้ รถสิบสามปีนี่เอี่ยมได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดมาก
ดีมากครับผมแล้วก็ได้ติดตามมาพักหนึ่งแล้วดูแล้วก็ดูทั้งยอดวิวคอมเมนต์ต่างๆก็เลยคิดว่ามั่นใจเลยตัดใจมาที่นี่ครับผมแต่หน้ามาใหม่แน่นอนครับผม
พ่นกันพ่นกันสนิมเคลือบสีครับ ดีเยี่ยมเลยครับ
ที่นี่บริการดีครับ
สวัสดีค่ะพี่พึ่งอ่า
ค่ะพี่มาจากภูเก็ตค่ะพี่มาพ่นกันสนิมตัว top coat ดีมากประทับใจ พนักงานดูแลดีมาก
ได้ค่ะขอบคุณมาก
สุราษฎร์ใกล้นิดเดียว
ก็ใช้ได้ครับสวยมากเลยรู้สึกว่า มันมันดีกว่าตอนออกรถใหม่ๆคือได้รถยิ่งใหม่กว่าเดิมเลยก็ถามคนในพื้นที่เขาก็ให้แนะนำมา
จากกระบี่ค่ะมาพ่นกันสนิมค่ะ เรียบร้อยดีค่ะการดีค่ะ
สวยค่ะถูกใจ ไม่มีค่ะโอเคพี่ดูแล้ว ถูกใจมากเลยค่ะ
ก็ โอเคครับ แล้วก็น้องก็ส่ง ส่งผลงานให้ดูตลอดเลยใบใบรับประกันครับ
มีใบรับประกันค่ะ
ขอพงานครับกันที่สามแล้วเนี้ย take care ดีครับดูแลเอาใจใส่โอ้ทำงาน กึ๊บเลยครับสามรอบแล้ว
มาจากตรังนะคะ ก็ถูกใจนะคะ
โอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากติดตามในเพจมานานแล้วนะน้องเขาพูดตลอดแต่ว่าช่วยอยากจะเลยไม่เคยทำก็จะทำช่วยนะ คิดจอบเลยครับ
ที่มีเคลียร์ออกให้หมดแล้วก็พ่นใหม่ทั้งหมดก็โอเคครับโอกาสหน้าก็จะเอามาอีกครั้งหนึ่งแล้วจะแนะนำทีมงานในทีมมาถ้าใครจะพ่นกันสนิมครับ
ชุมพรครับ
มาจากชุมพร
ก็ search มาได้เลยว่าเขาทำดีครับ
มาจากชัยยาดีมากครับผมสวยเลยครับทุกอย่างโอเคครับ สวยมากครับดีมาก
มาพ่นกันสนิมช่วงล่างครับดีที่ประทับใจครับข้างล่างสวยมาก
โอเค กัน สี่กันเลย
ชุมพรตะโต๊ะกับผมกับติดติดตามเนี่ยมันมานานแล้วถึงวันนี้ได้มีโอกาสดีเลยก้าวมาทำครับต้นน้ำเก็บทุกเม็ดดีครับรายละเอียดดีครับผม
ดีค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะ บริการดีเยี่ยมค่ะ ดูดฝุ่นสะอาดกริบ การรับส่งไปเซ็นทรัลใกล้ๆเลยค่ะ
ขอบงานค่ะ ดูแลดีมาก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 เลยแล้วก็ถ่ายทุกขั้นตอนที่มาทำเลย ดีมากขอบคุณมาก
ก็โอเคค่ะน่ารักมากประทับใจค่ะ
เห็นในเพจก็เลยกดเข้าไปดู แล้วก็คิดว่าโอเคก็เลยลองมาค่ะ
ได้ค่ะ
พ่นกันสนิมช่วงล่างช่วงล่างแล้วก็
เคลือบแก้ว
ก็ประทับใจค่ะให้บริการดีมากค่ะ
มาจากพังงาครับ
สวัสดีครับผมดาบอสมิตรแท้ประกันภัยครับเดี๋ยวครับมีเพื่อนแนะนำมานะครับจากร้านที่ไปทำล้อแม็กมาแล้วก็รายการที่ทำก็มีขัดสี แล้วก็พ่นกันสนิมช่วงล่างนะครับ ก็สภาพรถที่มานี่ก็เหมือนกับรถอายุร้อยปีนะครับพอเข้ามาตรงนี้ก็เหมือนกับรถที่ใช้งานไปได้ไม่ถึงปี นะฮะมันปรับคนละแบบเลยครับผมเยี่ยมมากเลยครับเนี่ยสุดยอดมากเลย
มาจากถุงร่มครับนครศรีธรรมราชครับโอเคครับคุณภาพดีครับ
เวียงสะค่ะ
เวียง
สีใสสีเดิมโรงงานค่ะ
ใจมากครับ
บริการดีมากค่ะมีบริการรถรับส่งไปเซ็นทรัลฟรีด้วยค่ะ
ขัดของซี่ เพื่อ อย่าได้เหมือนรถไม่สักคันถือว่าโดยรวมโอเคพอใจมาก ประทับใจในในในการทำงาน
มาจากการดีครับ พนักงานสวยมากครับบริการเยี่ยมมาก แนะนำดีมาก พ่นกันสนิมเคลือบแก้ว พอใจ
พอใจนะ
การดีมากประทับใจแล้วก็ห้องรับรองก็ มีมีของให้บริการค่ะวันนี้มาพ่นกันสนิมเดี๋ยวรอบหน้าจะเอาอีกคันนึงมา
ครับมาจากน้ำหักทีรัตครับพ่นสีใต้ท้องรถครับ ก็ดูดีขึ้นเยอะครับในในรีวิวนะครับก็เห็นว่าดีแล้วก็ผ่านไปผ่านมาก็เห็นลูกค้าเยอะนะครับรถราคาแพงนะครับถ้าหากว่าเราได้บำรุงรักษาสักนิดหนึ่งก็คิดว่าใช้ได้นานๆเลยนะครับ
อันที่สองครับ
อันที่สอง
ก็ถูกใจบริการดีมากครับ
พ่นเป็นสีเดิมโรงงานครับเยี่ยมครับประทับใจครับ
ทัศนะค่ะ โอเคค่ะแตกต่างจากเดิมเยอะ ก็มีญาติแนะนำมาเขาเคยมาเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เห็นหน้าเพจด้วยว่ามีคนมาสัก
สวัสดีค่ะพี่เพน
สวัสดีค่ะน้องจากจังหวัดกระบี่ค่ะ
น้องคะ
เงียบดีค่ะ
ก็เช็ครอบหกเดือนครับผมจากที่เกลือไปอันคนก็เข้าใจดีว่าน้ำเค็มมันมีพ้นผันรื้อนะตอนแรกมาสนิมเต็มหมดเลยแต่พอผมเกลือมีหกเดือนนี้ผมเห็นพ้นแล้วว่าไม่มีสนิมก่อเปิมและก็ไม่ลุดไม่หลอกอันนี้มันใจรับประกันครับผมจะมาทุกๆปีจะมาต่อๆไปครับคนพางันดูดีว่าน้ำเค็มผันรื้อนะ
มาจากชัยยา วันนี้มาพ่นสนิมช่วงล่างค่ะมาเล่นงานบริการดีแล้วก็ให้คำแนะนำดีค่ะ
มาพ่นกันสนิม ดีมากดีมาก
โอเค
การบริการดีมากเยี่ยมเลยค่ะ
ขอบคุณมากมาก
ขึ้นเงินเดือนให้เลย เดี๋ยวจะไปประชาสัมพันธ์ให้เพิ่ม
ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ อ่ะพี่โทมัสใช่ไหมคะ
ใช่ครับมาจากเขาหลักครับโอเคมากชอบมาก
อ่า ขอบคุณพี่โทมัสมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
พ่นสนิมช่วงล่างกับขัดขัดเคลือบสีครับโอเคครับสวยเลยครับ
สวยเลยนะคะ
บริการดีครับ แล้วก็
คือการหลังการดูแลดีมากครับ
มาจากหนาซ่านครับเห็นลูกค้าเยอะซึ่งก็มีคนแนะนำว่าทำดีก็เลยมาลองดูครับถูกใจครับ
ถูกใจนะคะโอเคเดี๋ยวคันถัดไปยินดีให้บริการเหมือนเดิมนะคะ
พังงาค่ะ
พังงา
มันอยู่ใกล้บ้านแล้วก็ ก็ดูร้าน น่าใช้บริการดีนะกว้างขวาง พนักงานก็ให้ความอบอุ่นดีแล้วก็ service อะไรเรียบร้อยไปส่งที่บ้านไม่ต้องนั่งรอที่ออฟฟิศ เราดูแล้วมีความรู้สึกว่าโอเค จาก ทำแล้วดีขึ้นดูแล้วสบายใจ
มาจากโคราชกระบี่ครับมาทำที่กันนิ่มแล้วก็ทำที่กันที่ที่กับบริการดี นี่ครับ
สวัสดีค่ะพี่อัน
สวัสดีครับ
ค่ะพี่อันเดินทางมาวันนี้มาพรกันสนิมแล้วก็เขือบแก้วกับพี่รัน
ใช่ครับผม
อ่าเดินทางมาจากที่ไหนคะ
อ่าเดินทางจากภูเก็ตครับผมครับผมช่วยช่วยช่วยหมาให้งานทุกใจกับแนะนำดีแนะนำดีมากอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้เลยนะครับทุกทุกทุกใจมาครับ
เกาะพะงัน
เกาะพะงันนะคะคันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่แล้วคะ
สี่แล้วค่ะครั้งค่ะงานเรียบร้อยค่ะทีแรกอ่าคันแรกเป็นคันของตัวเองเนาะ วีออสก็คือเห็นในรีวิวใน TikTok แล้วก็ตามมาแล้วก็เราใช้ดีบริการดี ก็เลยเอารถที่ทำงานมา
อ่าเอารถที่ทำงานมาต่อเป็นคันต่อๆไป ส่วนคันนี้ก็ของพี่
ของที่ทำงาน
ที่ทำงานอีกคันนึงขอบคุณพี่ใหม่มากๆนะคะ ที่ให้ดูแลแต่ละคันขอบคุณค่ะ
มาจากพนมครับ มาพ่นกันสนิมช่วงล่าง ประทับใจ บริการดีครับ
จากโครงงานครับพี่น้องเขาพูดลุงไป ทำดีอย่างมากเลยเลยว่าเราเข้ามาจากบริการดูด้วยว่าน้องทำเยี่ยมมากครับสุดยอด
สุดยอดนะขอบคุณมากๆนะคะ
มาจากเกาะลันตามาพ่นกันสนิม เยี่ยมมากแล้วก็บริการดีมากดีที่สุดอะคิดว่า
ดีที่สุดเลยโอเค
ก็งานดีมากเลยเนาะ ทำได้เนี้ยดีมากเลย
พ่นกันสนิมครับ ถูกใจมากครับ
สวยไหมคะ
ครับ
โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีพี่โอภาสนะคะพี่เดินทางมาจากที่ไหนคะ
ที่มาจากอ่าบางมาเดือก็มายิบซี่บางมาเดือบุญทินนี่แหละใจครับใจโอเคเลย
โอเคเลยทำเป็นตัวผลไฟไปไปแดงสวยๆเลยโอเคขอบคุณพี่โอภาสมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ เดิมโรงงานครับ
เดิม
โอเคครับ
โอเคเลยนะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่เก่ง
พ่นสนิมกันการสนิมใต้ท้องครับดีมากครับดูดูดูดีแล้วก็ ชอบตรงที่ว่า ร้านรายงานตลอดดีมากเลยดีมากเลยสมราคา
อ่าขอบคุณมากค่ะ
ยังมีอีกครั้งนึงนะแล้วก็ก็เอามาอีก
ได้เลยค่ะ
ดีมากครับดีมากพอใจพอใจ
พอใจนะคะขอบคุณมากมากนะคะขอบคุณค่ะ
คนที่กันสนิมครับคุณครับโจมครับ
จบ
จากระนองครับมาพ่นกันสนิมครับเกครับ ดูดีสวยงามเลยครับพนักงานบริการดีมากครับ
งานออกมาดูเรียบดีเรียบร้อยดี
ค่ะ
ครับนี่ครับ
ค่ะทางนี้ของพี่มี่จากที่ไหนคะ
อาจารย์ซักผ่านน้ำเค็มมาเลย
ผ่านน้ำเค็มมาเลย
ก็มาผ่อนกันสนิมเฮ้ยเขาทำที่นี่ดีมากอ่ะดีมากก็ลองมาทำดูก็ประทับใจ
ก็มาผ่อนกันสนิมตักช่วงหลัง สุดยอด
สุดยอดเลย
ผ่านเลยลูก
ผ่านเลย
สุดยอดเลยทำดีทำดีมากเลยทั้งตั้งแต่ออกจากศูนย์นี่ลุงไม่ได้เคยไม่เคยผ่อนกันสนิม จัดสักทีครับช่วยมากเลย
ค่ะ
สุดยอดเลย
ขอบคุณมากนะคะ
ช่วยล่วงเลยลูก
ขอบคุณมากค่ะรถปีก็สวย
พระแสงครับ
พระแสงนะคะ
ครับ
คนกันสนิม
ร้านที่ว่าเชื่อถือได้ครับ
เชื่อถือได้พี่
โอเคเลยครับ
โอเค
ดีมากดีกว่าที่คิดไว้
มาผลกันสนิมตรงหลังครับผมกับแม่ครับก็โอเคครับ
โอเค
ติดตามอยู่ครับดีครับบริการดีครับ
ได้ค่ะพี่ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มาจากเกาะพะงันค่ะวันนี้ พ่นเป็นตัวใสเดิมโรงงานค่ะในเพจดังแล้วก็ถือว่าทำดีค่ะที่ดูรีวิวเยี่ยมค่ะบริการรับส่งด้วยดีมากดีมากๆค่ะ มาจากภูเก็ตเลยค่ะวันนี้วันนี้ก็มาพ่นสีกันสนิมมาค่ะพ่นใสค่ะปลื้มใจนะคะเพราะว่าการบริการคือดีมากเลยค่ะมันเปิด take care ตลอด
สร้างมาจากปัญหากับคนรักกับผมพี่น้องเข้ามาทำครับซึ่งทำทำไปดีนะครับเขาก็เลยแนะนำมาให้ครับผมโอเคครับผมดีมากเลยครับบริการดีครับ
มาจากเกาะสมุยครับรู้สึกว่ามันมั่นใจขึ้นครับ ครับการเข้าให้บริการดีครับ
มาจากปากคุณครับ พ่นกันสนิมช่วงล่างโอเคครับน้องเขาทำดีครับ
มาจากกระบี่เอ่อพอดีเห็นตามเพจอะค่ะแล้วก็เออมั่นใจค่ะเลยเลือกมาใช้บริการที่นี่ค่ะโอเคค่ะประทับใจมากค่ะโอเคค่ะประทับใจ happy ค่ะ
ชัยบุรีครับโอเคดีผมดูรีวิวแล้วก็โอเคแล้ว เขาเน้นสะอาด พ่นโอเคเลยทุกจุดเลยโอเคเลย
ครับสวัสดีครับมาจากเวียงสะครับรู้สึกว่าบริการดีแล้วก็ แต่ คุณภาพยังไม่ได้ ไม่ได้
ยังไม่ได้ลองใช้ใช่ไหม
ไม่ได้ลองใช้เพื่อนเขาแนะนำแล้วก็มี บริการมีการ รับประกันอะไรได้ก็เลยมา มาใช้ดู ถ้าดีก็ได้ บอกต่อ
จากจันทบุรีครับก็ดูจากรีวิวในเพจ เฟซบุ๊ก ครับ งานดีแล้วก็บริการดีครับที่นี่
ค่ะ
สมุยครับ
สมุยนะคะ
แรงแรงตายกันนะ
แรงตายนะแรงตายค่ะนะพี่น้องมาจากสมุยวันนี้มาทำอะไรบ้างคะพี่
ช่วงล้างคนซี่กันนิ่ม
โอเคมาผลซี่กันนิ่มนะคะสุดยอดไหมคะ
ผมตกใจตกใจตกใจไว้โยกหนึ่งเลยครับเดี๋ยวว่าแพงเข้ามาใช่ไหมนะ
อ่าแพงเข้ามา
แล้วก็มามาห้าตอนต่อคงเที่ยงนะครับก็วันนี้ได้ได้ชวนกันแล้วนะครับก็ขอบคุณอีกรอบนะครับหน้างานอะไรก็ผิดพลาดก็ตีเตือนกันได้นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วผมก็ได้คำพัฒนาจากลูกค้า
อ่า โอเค
ครับผมกันนั้นขอบคุณมาเดินทางปลอดภัย
ได้ค่ะขอบคุณมาขอบคุณมา ชอบชอบไปเบ้งมา โอเค
จากขนมครับช่วยกับประทับใจกับโจ๊กครับสะอาดเรียบร้อยครับ
ละแมครับ
ละแมนะคะ
ช่วงล่าง
จบครับครับบริการดีครับ นครครับ
นครวันนี้มาพ้นกันสนิทที่ร้าน
ขอด้วยครับ ครับจบครับครับบริการดีครับ ครับรอไม่นานครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เปียกได้ครับมาทำโรงล้างผลกันนะนี่โรงล้างนี่มาครับ
ครับมาจากท่าสลาครับนครศรีธรรมราชครับที่ติดตามมา นานแล้วเกือบปีแล้วชอบการลักษณะที่การทำเขาเออดูมันละเอียดดีเรียบร้อยดีดูมัน ถูกใจเห็นแล้วถูกใจมามาแล้วไม่ผิดหวังครับ
สวัสดีค่ะพี่เจมส์แล้วก็พี่เตรียมนะคะ วันนี้มาด้วยกันสองคันเลยยืนใกล้ๆกันก็ได้ค่ะน้องขอสัมภาษณ์นิดนึงค่ะพี่พีมาจากที่ไหนกันคะ
ได้ครับผมมาตรง
มาจากบ้านซองถังปูเลย วันนี้เอารถข้ามมาผลกันสนิมพร้อมกันสองคันเลย งานออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
เรียบร้อยครับช่วยทำดีครับ
ช่วย
แล้วก็พี่เจียม
ช่วยช่วยฟาดครับ
โอเคค่ะทำไมถึงเลือกมาทำที่ร้านเราคะ
ทำดีครับ
ทำดีใช่ไหมคะดูทางเพจ
ดูทางเพจทางเพจมาก็ว่าทำดีครับ
โอเคได้เลยค่ะขอบคุณนะคะเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะ
ครับ
ที่บอกลังครับ
บอกลังตรงนี้
ครับครับ
อ่าแล้วก็เออทำไมถึงมาพ่นที่ร้านเราคะ
อ๋อเห็นในเพจเขาเห็นเขาทำดีก็เลยเข้ามา
ค่ะมาใช้บริการที่ร้านแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็แบบ นั่นอยู่นะมันก็แบบ มั่นใจอ่ะ <laughs> มั่นใจ มั่นใจว่าทำดีอ่ะเพราะว่าเห็นน้องๆเขาทำ
โอเคค่ะเอ่อหน้างานก็สามารถเดินดูได้เลยใช่ไหม
ครับใช่ใช่ใช่นอนบางทีนอนจะหลับแล้วเดินไป <laughs> น้องๆเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนเลย
ได้ค่ะขอบคุณพี่ทีมากนะคะ
ครับครับ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ครับครับ
จากพี่ชนครับ
พี่ชนนะคะ
เพื่อนเขาก็แนะนำให้เข้ามาเพื่อนเขามาก่อน
อ๋อมีเพื่อนๆแนะนำมาด้วยแล้วก็ติดตามเองด้วยใช่ไหมคะ
จะได้ครับดูอะไรเมื่อกี้ก็ ผ่าน
ได้ครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมนะโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จังหวัดพังงาครับผม สวยงามครับ
โอเคอันนี้ใช้งานได้เลยนะคะพี่ฝนตกก็สามารถใช้งานได้เลยนะ
ได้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 ทดสอบเลย
ได้ทดสอบเลยใช่ค่ะได้ทดสอบเลยฝนฝนตกพอดีเนี่ยฝนตกพอดีเลย ใช่
คนเสร็จก็ใช้งานเลยเนี่ย
โอเคได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ กาญจนาดิษค่ะ
กอนจะนิ่มค่ะใจมากนะ
ถูกใจมาก
การต้อนรับได้ดีมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดูแลดีครับไป พนักงานใจดูแลดีมากครับ แนะนำเลยครับถ้าใครอยากผ่อนกันนิ่มมาที่ยูสไมล์คาร์ได้เลย
มาจากชุมพรครับการคิดผ่อนกันสนิมและก็กันซี่ครับต้องกับปีรอเลย
โอเคขอบคุณพี่บอยมากๆนะคะ
มาจากชุมพรครับผมก็เห็นแล้วก็ทำก็ประทับใจ แล้วก็มาทำวันนี้ผ่อนกันสนิมมาให้เยี่ยมเยี่ยมจริงๆ
ทางที่พักแนะนำมาครับ
แนะนำมา
พอมาเห็นผู้นานมาเลยมาเห็นทำเสร็จแล้วก็โอเคพอใจมากครับ
พอใจมากนะคะได้เลยค่ะ
บริการดีครับทำดีละเอียดดีครับครับเต็มสิบเต็มร้อยเลยครับ
เต็มร้อยเลยนะ
บริการดีครับ
ค่ะขอบคุณพี่ๆมากนะคะ
ที่มาจากภูเก็ตครับผมวันนี้กันตีท้องก็แนะนำน้องเข้ามาอีกคันหนึ่งครับ
เป็นคันที่สามแล้ว
ใช่คันที่สามเลยครับครับบริการดีมากเลยครับผมเป็นกันเองครับผมแล้วก็ ทำได้เนียนมากครับผมทหาร
มาจากท่าชนะครับผม
มาคะ
ครับผม
น้องอัปเดตไปให้แล้วสวยเนาะ
โอเค
โอเค
ร้าน ดูแลดี เรียบร้อย
สวัสดีค่ะพี่ก้อง
ดูดีขึ้นครับ
ดูดีขึ้นใช่ไหม มันจะดูแววดูสวยอะไรแบบนี้ค่ะเวลาคนใส่
พนักงานบริการดีครับบริการรับส่งถ้าว่ามารอจะไปไหนก็บอกพนักงานให้ไปส่งได้
พอจากหลังสวนโอเค
โอเคออกมาเรียบร้อยดีนะ
เติมแก้วค่ะแล้วก็ผ่อนกันสนิมช่วงล่างถูกใจค่ะบริการดีมาก
ล้างห้องเครื่องแล้วก็มาพ่นสนิมมากเลยค่ะรถสวย
พี่ยนต์ครับ มาเรามาดีมาด้วย
เดินทางมาจากนครครับ
นคร
ตลา
แล้ว
บ้านแล้ว
ผ่านเลยนะ
มาจากชลบุรีค่ะทำกันสนิมค่ะดีค่ะล้างรถให้ด้วยค่ะ
มาจากกระบี่
ไหม
ใช่ครับ
ก็ติดตามเพจก็มาหน้าแล้วได้มาครับ
ภูมิใจเลยใช่ไหม
ครับผม
โอเคเลยครับต้อนรับดีใจดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนเป็นตัวใสครับตอนครับสนใจมากครับ
ค่ะ
น่าผมดูแล้วแบบว่า โดนใจมีความน่าเชื่อถือก็เลยมาครับ
ได้
ร้อยดีครับสนใจครับ
ได้ค่ะขอบคุณพี่ไอ้มากๆนะคะขอบคุณค่ะ